ผมชื่อสาโรจน์นะครับ เป็น ซี อี โอ บริษัท Five Loop เราทำธุรกิจ Venture Development on Demand Platform นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยสร้างธุรกิจใหม่ทางด้านดิจิทัลครับ สร้างโอกาส ให้เราและลูกค้าเนี่ยได้ร่วมสร้างธุรกิจใหม่ทางด้านดิจิทัลเนี่ยให้สำเร็จไปด้วยกัน การเป็นผู้ประกอบการเนี่ยโอกาสเหมือนกับเราต้องสร้างขึ้นเอง ถึงแม้จะไม่มีใครหยิบยื่นโอกาสให้เนี่ยการที่เราจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยคือเรารอไม่ได้ เราก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา แก้ปัญหาตลอดเวลา ฝึกตนเอาไว้นะครับ ในวันที่โอกาสนั้นมาถึง ผมก็คิดว่าชีวิตคนเรามันมันสั้นนะครับ จริงถ้าเกิดเรามีความคิดที่อยากที่จะเริ่มต้นธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วถ้าคิดว่าเราพร้อมเนี่ย ก็อยากให้ลงมือทำเลย ก็จากออมสินนี่แหละ ธุรกิจเราโตถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องการขยายทีมนะครับ ซึ่งต้องใช้เงินทุนเพิ่ม เราก็ติดต่อไปหลายๆสถาบันทางการเงินนะครับ แล้วก็โชคดีว่ามีทางธนาคารออมสินนี่แหละนะครับ ที่ให้บริการสินเชื่อกับเรานะครับ ทำให้เราสามารถที่จะผ่านจุดนั้นมาได้ โอกาสเนี่ยผมคิดว่ามีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ทุกวันทุกสถานการณ์ เราก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ฝึกตนเอาไว้ในวันที่โอกาสนั้นมาถึง